เราจะมาพูดถึงยอดมวยของกกทคนล่าสุดนะครับด้วยสถิติการชกทั้งหมดหกครั้งนะครับแพ้หนึ่งชนะห้านะครับนั่นก็คือทางด้านเจ้ารณชัย ต.รามอินทรานั่นเองนะครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆ สวัสดีครับพบกับผมแชมเปี้ยนครับกับเล่าเรื่องมวยไทยกับผมแชมเปี้ยน อี พี นี้ครับเราจะมาพูดถึงต้องบอกว่าถ้าภาษาวัยรุ่นยุคนี้ก็คือตัวตึงก็คือทางด้านยอดมวยคนล่าสุดแหละนะครับด้วยสถิติการชกทั้งหมดหกครั้งนะครับแพ้หนึ่งชนะห้านะครับนั่นก็คือทางด้านเจ้ารณชัย ต.รามอินทรานั่นเองนะครับเรื่องราวของเขาจะน่าสนใจแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวของเล่าเรื่องมวยไทยกับผมแชมเปี้ยนนะครับก็ติดตามได้ทาง Facebook มวยสด ดอทคอม นะครับและก็ทางช่อง YouTube นะครับมวยสด ดอทคอม นั่นเองวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกับเรื่องของรณชัย ต.รามอินทราถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่ตอนเข้าสู่รอบสิบคนเนี่ยนะครับยังไม่ได้เป็นตัวเต็งอะไรมากมายนะครับการที่เป็นยอดมวยเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของฟอร์มการชกที่ดีด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของโชคชะตาเรื่องของดวงด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเต็งๆเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยทำผลงานออกมาไม่ดีแคนดิเดตที่แฟนมวยมองหลายๆคนก็อาจจะประมาณเหลือสัก สามสี่ คนอย่างเช่นฉลามดำนะครับธงน้อยนะครับแล้วก็มีเสาเอกรวมไปถึงนั้นรณชัย ต.รามอินทรานี่แหละนะครับนี่คือสี่แคนดิเดตถ้าให้ผมเดาใจทางคณะกรรมการนะน่าจะเหลือแค่นี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วคนที่ผงาดขึ้นมาเป็นยอดมวยกกทคนล่าสุดก็คือทางด้านเจ้ารณชัย ต.รามอินทรานั่นเองนะครับรณชัยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดมาในครอบครัวที่เป็นครอบครัวมวยเลยก็ว่าได้คุณพ่อเองก็เป็นอดีตนักมวยเก่ารวมไปถึงมีพี่ชายชกมวยเช่นเดียวกันทำให้รณชัยเนี่ยได้มีโอกาสเริ่มซ้อมมวยชกมวยเดิมทีเดียวเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาขับรถแท็กซี่อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละพอเริ่มเห็นแววลูกชายเฮ้ยไอ้เจ้านี่มันแววมันไปได้ก็กลับมาที่บ้านเกิดแล้วครับฉายาซ้ายเมืองดอกบัวนั่นเองนะครับก็บ้านเกิดของเขาอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับตะเวนนะครับพาลูกชายไปชกที่นู่นที่นี่นะครับตามภาคอีสานตอนที่เริ่มเดินสายฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสันติอุบลนี่แหละถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆแล้วก็เป็นภาษามวยก็คือทางด้านยอดไอแอดก็คือดาวรุ่งที่น่าจับตาแต่กว่าที่จะเดินสายไปชกที่นู่นที่นี่แน่นอนนะครับเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยตอนที่ชกมวยอยู่ตามเวทีมวยภูธรมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับรณชัยเนี่ยเขาบอกเองเลยนะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยนะครับรวมไปถึงคุณแม่เนี่ยก็ต้องขายวัวนะครับเสียไปหลายตัวเหมือนกันกว่าตัวเองเนี่ยจะเริ่มมีชื่อเสียงจะเริ่มโด่งดังจนอายุได้ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ปีครับรณชัยเนี่ยก็เริ่มมีเวทพิกัดน้ำหนักที่อ่ะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของคู่ปล้ำคู่ซ้อมคู่ชกในภาคอีสานเองเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่มีแล้วก็เลยมีการติดต่อทาบทามจากทางผู้สนับสนุนรายหนึ่งนะครับจนเป็นลูกพี่อีกหนึ่งคนของทางด้านรณชัยนะครับนั่นก็คือทางด้านดาบแป๋งรณชัยก็ได้ย้ายนะครับมาอยู่ที่ค่ายเพชรสิริยิมนะครับก็มีพี่แป๊ะบินบุรีนะครับเป็นเฮดโค้ชนะครับไฟแรกชกที่เวทีเมืองกรุงของทางด้านรณชัยนั่นคือการได้ต่อยคู่แรกของ ศึกมวยไทยเจ็ดสีเลยเป็นการชกเปิดหัวถ่ายทอดสดครั้งแรกในชีวิตช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆชื่อของรณชัย ต.รามอินทรานะครับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ในสายศึกเกียรติเพชรนักชกที่ รณชัยนะครับผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหระดับพระการดังๆเขี้ยวพยัคฆ์อองรีนะครับอองรีเจอตอนเล็กๆนะนะครับไปชิงแชมป์กับอองรีด้วยที่ช่องเจ็ดสีแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะมีทางด้านเพชรรุ่งมีรุ้งนาลายมีกุมารดอยมีเสาเอกนะครับมีฉลามมีทางด้านคมเพชรนะครับนี่คือนักชกที่ต้องบอกว่าก็โด่งดังขึ้นมาแหละนะครับจากเล็กๆแล้วก็ค่อยไต่เต้าจนมาปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือช่วงที่ต้องบอกว่าทางด้านรณชัยเป็นช่วงที่วิกฤตมากๆเพราะว่าแปดไฟต์รณชัยไม่ชนะใครเลยครับเป็นแปดครั้งที่รณชัยบอกว่าโอ้โหก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาจุดบกพร่องในการที่เขาแพ้แล้วก็กลับมาแก้ไขจนสุดท้ายกลับมาแจ้งเกิดได้นะครับไม่ถึงไฟที่เก้าหลังจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มตามเก็บครับล้างแค้นไปเรื่อยๆตัวที่เคยแพ้มานะครับแล้วก็ด้วยอาวุธนะครับของรณชัยเนี่ยที่เป็นมวยประเภท ไอ คิว สูงนะครับเป็นมวยตั้งรับจับทางนะครับแข้งซ้ายดีหลายคนก็อาจจะแซวแหละว่าโอ้โหรณชัยเนี่ยเป็นมวยที่เดินไม่เป็นเลยนะครับต้องถอยอย่างเดียวนะครับถอยเตะถอยเตะอย่างเดียวนะครับแต่รณชัยเขาก็ได้เปิดเผยว่าคือในการชกมวยไทยห้ายกเนี่ยเขาถูกปลูกฝังมาแบบนี้เป็นมวยที่ชกเพื่อผลการตัดสินผลชัยชนะอย่างเดียวล้วนๆเลยมันก็เลยทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยถูกใจสไตล์การชกของรณชัย ต.รามอินทรานักแน่นอนครับรณชัยเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับมวยฝีมือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแพ้มวยหมัดมวยเข่าแต่แปลกรณชัยเนี่ยเป็นมวยฝีมือที่ไล่แขนดีไล่แขนเก่งนะครับไม่ค่อยที่จะแพ้เรื่องของมวยเข่านะครับโอเคแหละโดนหมัดอาจจะมีเอ็นไปเอียงมาบ้างแต่ก็มีประสบการณ์ในการชกเสื้อกล้ามเรื่องของมวยกองทัพเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรณชัยก็มีอีกหนึ่งอาชีพก็คือรับราชการทหารอยู่นะครับทำให้เขาต้องกลับไปรับใช้กีฬาของทางต้นสังกัดรณชัยก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับเรื่องของการใช้หมัดตรงนั้นแหละมาเป็นประสบการณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับและก็อีกหนึ่งสิ่งนอกจากแข้งซ้ายของรณชัยแล้วก็คือเรื่องของศอกนี่คือนักชกคนหนึ่งที่มีศอกอันตรายเลยก็ว่าได้ครับด้วยองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้รณชัยแข็งแกร่งขึ้นนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยสถิติอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนั่นก็คือหกไฟต์แพ้หนึ่งไฟต์นั่นก็คือแพ้กับทางด้านคมเพชรโชติบางแสนนี่แหละรณชัยกับคมเพชรเนี่ยนะครับก็คือผัดแพ้ผัดชนะกันมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชนะทางด้านเพชรรุ่งเรืองชนะโยธินนะครับจนล่าสุดเนี่ยมาชนะไอ้เจ้าวิวเนี่ยแหละนะครับนี่คือฟอร์มที่ต้องบอกว่าเป็นตัวตัดสินในช่วงโค้งสุดท้ายในไฟที่ชนะวิวและก็มี การดับดาวรุ่งด้วยนะครับอีกหนึ่งคนนั่นก็คือทางด้านเจ้าโฟกัสนั่นเองแต่ไฟที่ชนะวิวนี่แหละที่เวทีมวย Rajadamnern เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันก็ค่อนข้างที่จะขาดลอยนะครับแล้วก็เป็นไฟที่เข้าตาคณะกรรมการนะครับจนสามารถเข้าป้ายเป็นยอดมวยกกทคนล่าสุดได้ครับหลังจากที่น้องเขาได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยนะครับยอดมวยกกทคนล่าสุดเนี่ยนะครับน้องเขาก็ยังไม่ได้มีความคิดที่จะหยุดมวยหรือว่าตั้งเป้าว่าอีกกี่ปีจะเลิกชกอะไรพวกนี้นะน้องเขาบอกว่าชกไปเรื่อยๆแหละแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับก็คือการขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์ต้นสังกัดอย่างป่าชุนเกียรติเพชรมีพี่แป๊ะบินบุรีนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายต่อหลายคนรวมไปถึงเฮียตีรามอินทรานะครับเจ้าของสีเสื้อคนล่าสุดด้วยนะครับรณชัยก็บอกนะครับในพิกัดชกเนี่ยเขาสามารถชกได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเขารู้เป็นในๆอยู่แล้วแหละว่าไฟต์ต่อไปเนี่ยคำว่ายอดมวยเนี่ยจะให้คนอื่นมาต่อน้ำหนักไม่ได้แล้วดังนั้นแล้วเนี่ยรณชัยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พิกัดที่เขาพอทำได้แล้วก็พิกัดที่ดูแล้วไม่ได้ใหญ่มากเกินไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์และก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นี่คือสามพิกัดน้ำหนักที่รณชัยบอกว่ามาเลยแต่ถ้าจะกดเขาลงไปเพื่อความเหมาะสมนะครับก็แล้วแต่ผู้ใหญ่แล้วกันนะครับเขาพร้อมสู้ทุกคนทุกตัวทุกรายก็น่าติดตามนะครับว่าผลงานต่อไปของเจ้าเจนะครับยอดมวยคนล่าสุดหรือว่ารณชัย ต.รามอินทราเนี่ยนะครับจะไปในทิศทางไหนจะก้าวขึ้นไปนะครับเป็นยอดมวยดาวค้างฟ้าได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามีทิศทางในการที่จะไปโกอินเตอร์ไหมนะครับแล้วสไตล์การชกถ้าสมมุติว่าไปโกอินเตอร์จะมีการปรับเปลี่ยนสไตล์การชกหรือเปล่าก็ต้องดูกันนั่นคือเรื่องของอนาคตแต่สุดท้ายในสุดก็ขอแสดงความยินดีกับยอดมวยคนล่าสุดอย่างรณชัย ต.รามอินทราด้วยครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องมวยไทยกับผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของยอดมวยคนล่าสุดนะครับเส้นทางตั้งแต่เขาเริ่มชกนะครับเขาเริ่มหัดมวยเป็นอะไรยังไงจนทุกวันนี้เนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จนะครับมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามเล่าเรื่องมวยไทยกับผมแชมเปี้ยนเนี่ยสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับมวยสด ดอทคอม รวมไปถึงทางช่อง YouTube นะครับมวยสด ดอทคอม นะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ